สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับน้ำมันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านผมเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว พี่ผม พี่ผมขอโทษนะครับท่านผู้ชม ที่ผมลืมไปผมไม่ได้เรียนออนไลน์เสร็จแล้วแต่ผมเรียน ตอนตอนนี้อ่ะผมเรียนวิชานั้น ผมเรียนวิชาอังกฤษเสร็จแล้ว เออทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในห้องนอน ผมก็ถ่ายชีวิตประจำวัน
พ่อทำงานอ่ะ
พ่อผมก็กำลังมาทุกคน
เขาให้ทำงานที่บ้านแล้วอ่ะ
ทุกคน น้องผมก็
พ่อทำไมตาตั้งเองแล้วก็
ดูแต่เป็น เป็นน้องผม ก็อยู่กับน้องผม ผมอยู่ในห้องนะบางที
พ่อแต่ดีนะที่หนูไม่ติดโควิดล่ะไม่งั้นหนูคงติดกับตาตาก่อน
น่ะน้องก็มา ผม
ก็ต้องหนีแค่พันมา
ผมว่าชื่อของน้องเขานะ
นี่ก็ ตาเธอไม่ใช่ก็ใช่สิ
มีคนหนึ่งชื่อตาตาอยู่ที่ทำงาน ที่พ่อผมไว้แล้วครับ
อ้าวมันอยู่ในไลน์เหรอ
เขาเนี่ยติดโควิดไปแล้ว
ไหนดู
เขาเนี่ย
เอ๊ะตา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 เอ๊ะตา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 เอ๊ะตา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 
นะครับโอน
แล้วก็
เขาได้ติดโควิดไปแล้วและโปรทุกคน
แบบ เทอร์เทอร์
อย่า ไปนอกบ้านด้วยนะครับผมมีแอปมานำเสนอใครประสบปัญหาที่ทำให้เครื่องค้างนะครับ
ยำยำยำ
หรือเครื่องกระตุก
เฮ้ยด่านนี้
ควรโหลดแอป Not Cleaner
ตอนที่
นะครับทุกคนมันช่วยจริงนะครับถ้าทุกคนเครื่องที่กระตุกหรือเครื่อง
มันดี เปลี่ยน
ที่เครื่องที่กระตุกนะครับ ก็ไปได้ ไปโหลดแอปนี้มาได้เลยนะครับล้างขยะในเครื่องเรา
เปลี่ยนไปเฉยอะ ตอนแรกไม่ลงทีเลย โอ้ย
ทุกคน
ไม่รู้ฉันไม่เอาตัวนี้
สำหรับวันนี้ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้พอ
เอาตัวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวผมไปเล่นเกมนะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
จะเอาตัวนี้ครับ ขอเอาตัวนี้